ตอนนี้ นะครับแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยเขาเริ่มตกลงมาแล้วนะครับก็เลยเขาจะกินกระแสจากชุด boost เข้ามาเสริมเห็นไหมครับ กระแสชุด boost เนี่ยเขาจะเข้ามาเสริมอยู่ที่ สามร้อยมิลลิแอมป์เห็นไหมครับต่อไปผมจะทดสอบจำลองสถานการณ์ที่เราใช้ชุดชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็คือแผง solar cell นะ มันเป็นไฟจำลองนะครับผมเปิดแผง solar cell เข้ามานะครับ สมมุติว่าแผง solar cell เนี่ยเรายังไม่ boost นะครับมันก็จะได้ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่ ผมกด boost นะครับ แรงดันก็จะ up ขึ้นเป็น สี่สิบ กว่าโวลต์นะครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่เราเนี่ยมันเป็นแรงดัน ห้าสิบ โวลต์แต่ว่ามันยังไม่ถูกใช้นะมันเป็นแรงดัน ตอนที่ยังไม่มีโหลด นะครับแล้วก็แผง solar cell มาเนี่ย มันเป็นแผง ยี่สิบสี่ แล้วก็ผ่านชุด boost มาก็จะเป็น boost มาเป็น สี่สิบแปด ถ้าเราเอาชุด boost converter เนี่ยไปชาร์จแบตเลยนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ไม่สามารถชาร์จ ห้าสิบ โวลต์ได้ ศักย์แบตเตอรี่เนี่ยมันสูงกว่า ศักย์ชุด boost converter เพราะฉะนั้น มันจึงไม่เกิดการกินกระแสทางฝั่งแผง นะครับ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็คือไฟมันเป็นอันนี้คือแผง solar cell ตรงนี้มันเป็น สี่สิบแปด โวลต์อยู่นะครับ ตอนนี้มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เห็นไหม ฝั่งแผงเนี่ยก็ยังไม่เกิดการกินกระแสไฟฟ้านะตอนนี้กระแสไหลเนี่ยก็คือไหลน้อยมากนะครับไหลเป็นการ boost เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แรงดันตรงที่ระหว่างชุด boost เนี่ยกับแบตเนี่ยมันอยู่ที่ห้าสิบโวลต์ตัวนี้คือแรงดันแบตเตอรี่ นะครับแรงดันแผงเนี่ยจะไม่สามารถแซง แรงดันแบตเตอรี่ขึ้นมาได้เพราะว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันสูงกว่า นะครับอ่ะคราวนี้ เราก็จะจำลองสถานการณ์ที่เราใช้งาน inverter แบบเรียลไทม์นะครับ เวลาที่เราใช้งาน inverter แบบเรียลไทม์เนี่ยมันก็จะเกิดการกินกระแสแบตอย่างต่อเนื่องลงมาพอ inverter เนี่ยกินกระแสแบตลงมาอย่างต่อเนื่องแรงดันแบตก็จะลดลงนะครับจังหวะนี้แหละ ตอนที่แรงดันแบตเตอรี่เนี่ยแหละเขาลดลงนี่แหละมันจะเกิดการกินกระแสจาก solar cell ลงมาแล้ว กรณีนี้ในกรณีที่ แรงดันชาร์จต่ำกว่าแรงดันแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าเราจะชาร์จแบต สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยนะครับจะต้อง คุมแรงดันชาร์จนะครับให้ได้ ห้าสิบสอง โวลต์เขาถึงจะชาร์จแบตได้ แต่ถ้า แรงดันชาร์จของชุด solar cell เนี่ยไม่ถึง ห้าสิบสอง โวลต์จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดว่ามันจะกินกระแสแบตเตอรี่ก่อนนะครับจากนั้นพอแรงดันแบตเตอรี่เริ่มอ่อนลงนะครับมันถึงจะกินกระแส solar cell นะครับ อ่ะ มันก็จะเกิดการใช้แบตเตอรี่ตลอดเวลาในจังหวะที่แบตเตอรี่ลดลงเนี่ยมันก็จะใช้กระแส solar cell เข้ามาผสมด้วย มันจะดูดมาผสมกันเลย นะครับ สังเกตตอนนี้แผง solar cell เนี่ยตอนนี้กระแสไหลอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ผมยังไม่เปิด ยู พี เอส นะ มิเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือจับแรงดันฝั่งแบตนะฮะแล้วก็ฝั่งที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างชุด boost เข้าแบต นะครับ ก็จะเห็นแรงดันลดลงนะครับ ส่วน supply ตัวนู้นนะครับจำลองการไหลของกระแสของ solar cell นะครับในกรณีที่แรงดันชาร์จ solar cell เนี่ยต่ำกว่าแรงดันแบตเตอรี่ ตอนนี้ชุด boost ผมเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ นะครับ จะไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ แต่เมื่อแรงดันแบตลดลงเท่านั้นแหละนะครับ มันจะเริ่มกินกระแสจาก solar cell เข้ามาผสม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับ จะต้องให้แรงดัน ชาร์จเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง โวลต์โดยประมาณ เขาถึงจะชาร์จแบตเตอรี่ตลอดเวลา แล้วเวลาที่เราดึงไปใช้เนี่ย เขาจะดึงจากชุด boost converter ไปใช้ก่อน แต่ถ้า inverter เนี่ย ใช้กำลังไม่ถึงนะครับ ใช้กระแสไฟฟ้าน้อยนะครับ มันก็จะไม่ดึงจากชุดชาร์จไป มันก็จะดึงจากชุดชาร์จน้อยนะครับ กระแสไฟฟ้าที่เหลือมันก็ไปชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะ อ่ะตอนนี้ผมยังไม่เปิด inverter นะครับอ่ะโหลดของเราก็จะเป็นพัดลมแล้วก็หลอดไส้เหมือนเดิมนะ เรามาทดสอบเปิด inverter นะ อ่ะสาม สอง หนึ่งกดแช่นิดนึง แล้วปล่อยนะครับ อ่ะกดแช่แล้วปล่อย อ่ะระบบทำงานได้นะครับ ตอนนี้กระแสไหลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กระแสไหลอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์ เขาใช้กระแสสวิตช์เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์ เราเรียกว่ากระแส standby กระแส standby ตอนนี้มันทำไปแล้วที่ สองร้อยยี่สิบ ต่อเนื่อง นะครับ เพื่อรองรับให้เราเนี่ยเปิดใช้งานได้เลย เขาก็เลยใช้กระแสสวิตช์ประมาณ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สังเกตว่าชุด boost ก็ยังไม่เกิดการกินกระแสนะครับนะชุด boost นะ อันนี้ก็คือแผง solar cell นะครับ ชุด boost นะครับ ชุด boost แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่อ่ะผมเปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลมนะ เปิดพัดลมนะครับ ก็จะกินกระแส กระแสจะไหลนะครับนะกระแสไหลแล้ว ไหล หนึ่งจุดหก แต่ว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยเขายังไม่ลดนะครับ แรงดันแบตเตอรี่เขายังไม่ลด อ่ะมันเป็นเพราะว่านะครับ มันเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขามีความจุเยอะนะครับ กว่าที่เขาจะลดเนี่ยเขาใช้เวลา ชุดชาร์จของเรานะครับ ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มันก็เลยต่ำกว่าศักแรงดันแบตเตอรี่ที่ ห้าสิบ โวลต์ มันจึงไม่ชาร์จแบตนะครับ ก็เลยยังไม่เกิดการกินกระแสแผง solar cell นะครับอ่ะผมจะเร่งนะครับ เปิดหลอดไส้นะครับ เปิดหลอดไส้มานะครับ ให้แรงดันเนี่ยมันเริ่มตกไปนะครับ ฝั่งโน้นก็จะกินกระแสมากขึ้นนะครับอ่ะคอยดูนะ มันจะเกิดการผสมไฟนะครับ ปิดไว้ก่อน อ่ะ นะครับท่านผู้ชมเริ่มกินแล้วเห็นไหม นี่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  ที่ผมหมายถึงเห็นไหม เริ่มกินกระแสจากชุดบูทแล้วนะครับเห็นไหมกระแสเริ่มดิ้นไปสองร้อยมิลลิแอมป์แล้ว นั่นหมายความว่า ตอนนี้ นะครับแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยเขาเริ่มตกลงมาแล้วนะครับก็เลยเขาจะกินกระแสจากชุด boost เข้ามาเสริมเห็นไหมครับกระแสชุด boost เนี่ยเขาจะเข้ามาเสริมอยู่ที่ สามร้อยมิลลิแอมป์เห็นไหมครับ อ่าท่านผู้ชมดูตอนนี้เห็นไหมกระแสชุด boost เนี่ยเริ่มเริ่มมากขึ้นแล้ว สี่ร้อยเห็นไหมครับอ่าสี่ร้อย อ่ะสมมติสมมตินะผมปิดหลอดไส้นะผมปิดหลอดไส้นะครับสาม สอง หนึ่งปั๊บ เห็นไหมครับพอผมปิดหลอดไส้เนี่ย มันกินกระแสจากแบตเตอรี่น้อยลงพอกินกระแสจากแบตเตอรี่น้อยลงแรงดันแบตเตอรี่ก็พุ่งขึ้นนะครับพอพุ่งขึ้นเนี่ย นะครับ แรงดันแบตเตอรี่มันเหนือกว่าแรงดันชาร์จนะครับชุดชาร์จถึงไม่ทำงานแผง solar cell เนี่ยต่อให้มีแสงมาก็ไม่ชาร์จนี่คือกรณีที่เราตั้งแรงดันชาร์จนะครับ ต่ำกว่าแรงดันแบตเตอรี่นะเพราะฉะนั้นควรตั้งสูงกว่านะครับอ่ะผมเปิดหลอดไส้ครับ อ่ะ inverter ดับนะครับ inverter ดับการทำงาน อ่ะ inverter ดับการทำงาน กระแสไม่ไหล เดี๋ยว อ่ะ inverter ดับนะครับน่าจะมีการช็อตอะไรแต่ประการใดหรือเปล่า สงสัย inverter เสีย นะครับคงต้องไปซ่อม inverter ก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ่ะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นเพราะอ่า อาจจะเป็นเพราะตอนที่จังหวะที่เราทดสอบการชาร์จนะครับมันกำลังได้ที่ได้ทางเราไปไปปิดอะไรแบบนี้นะครับแรงดันมันก็เลยไม่ได้ปล่อยมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ